สวัสดีค่ะ วันนี้ตอนนี้นะคะ สวัสดีฟ้าใสเลยฟ้าใสสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่ๆนะคะเมื่อวาน
วันนี้ฟ้าใสจะมาแกะโกโก้
นี้เราก็ได้ลองทำให้ดูแล้วนะคะ ที่เอา เมล็ดโกโก้ที่คั่วแล้วนะคะ มาปั่นเป็นโกโก้ paste นะคะ หรือช็อกโกแลต paste ให้ดูนะคะ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยพอหลังจากไลฟ์เสร็จ เราก็เอาไปใส่แม่พิมพ์ แช่ตู้เย็น สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแกะให้ดูนะคะว่าเนี่ยดาร์คช็อกโกแลต 100% ทำจากอันเนี้ยอย่างเงี้ยง่ายๆเนี่ย มันเป็นยังไง
ฟ้าใส่สลิปได้ปะ
ฮะ
ฟ้าใส่สลิปได้ปะ
เดี๋ยวก่อนรอให้พี่มาดูเยอะๆก่อนนี่ก่อนอื่นให้ดูก่อนว่า ก่อนที่จะแบบเนี้ยมันคือเขาเรียกว่าแบบ bean to bar เลยเนาะเราทำตั้งแต่ต้นเลยนะคะ นี่ช็อกโกแลตทำเองเดี๋ยวก่อน
ขอหน่อย
ก่อนที่จะเกิดขึ้นอันนี้ก็เป็นเมล็ดโกโก้สดที่คั่วแล้วนะคะ
มันจะแกะ เดี๋ยวฟ้าใสแกะให้ดู
ที่ร้านต้นกล้าฟ้าใสมีขายแบบนี้ ถ้า
ใช่ครับ
แบบเนี้ยหอมช็อกโกแลตเลยกินได้เลย
สวัสดีครับ
ต้นกล้ามา เนี่ยค่ะ
หอมมากเลยครับ
จริงๆแล้วมันก็เหมือนถั่วที่มีเปลือกนะคะ ช็อกโกแลตหรือเมล็ดโกโก้
กินเหมือนดาร์คช็อกโกแลตเลยครับ
ใช่ มันจะเป็นแบบเป็นพืชเป็นอาหารที่แบบเป็น superfood
ฟ้าใสจะแกะให้ดูนะ
นี่โอ้ใส่แกะออกมาเป็นเม็ดเลย คือเขาเป็น superfood อย่างหนึ่งนะคะเขามีสารต้านอนุมูลอิสระที่เรียกว่าฟลาโวนอยด์นะคะ
ทำเลย
สูงมาก
ฟ้าใส่กินโชว์หน่อย
มีสารต้านมะเร็ง
พ่อแม่
มีธาตุเหล็กนะคะ
ชอบไหม
อร่อยปะแม่
มีทีโอโบมีน มีทริปโตแฟนที่เป็นสารตั้งต้นของซีโรโทนิน มันก็เลยทำให้อารมณ์ดีนะคะ แล้วก็มีไขมันที่ดีนะเป็นไขมันโกโก้เนี่ยเป็นไขมันดี
ให้
แล้วก็มีพลังงาน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะ มันเหมือนเรากินถั่ว เพราะฉะนั้นเนี่ยไฟเบอร์ก็สูงด้วยนะเราได้กินไฟเบอร์เข้าไปด้วยเลย
แม่พ่อดูอยู่ พ่อคะ
จริงๆแล้วกินทั้งเปลือกเลยก็ได้นะคะ
พ่อ
หรือว่าจะแกะเปลือกออกก็ได้ ถ้าใครยังไม่คุ้นเนาะ
เปลือกอร่อยอะครับ
เปลือกอร่อยกินได้ลูก
แม่กินให้ดูหน่อย
คล้ายๆมะม่วงหิมพานต์เผาอ่ะเนาะ ทีนี้พอเราแกะออกมาได้ใช่ไหมเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเราแยกเปลือกออก แล้วเราเอาแบบเนี้ย ไปทุบๆ
แข่งกันดีป่ะใครได้แกะเป็นเม็ด
พอแล้วพอแล้ว ก็เป็นเกมเล่นกับเด็กๆก็ได้นะคะว่าให้เด็กๆแกะแล้วออกมาแบบเป็นเม็ดอยู่ได้เขาก็จะได้ฝึกสมาธิแล้วมันจะหอมฟุ้งไปทั้งบ้าน แล้วเสร็จแล้วเอาไปทุบๆหน่อยแบบนี้ แล้วเอาไปใส่เครื่องปั่นนะคะ ปั่นแห้ง เครื่องปั่นที่แบบรอบเยอะๆความเร็วสูงๆเนาะ
ต้นกล้าฟ้าใสเคยแข่งอย่างนี้
แม่กินเยอะๆจะได้อารมณ์ดีไหม
แปลว่าอะไรวะ
อารมณ์
ไม่
กิน
ดีนะ
อารมณ์ดีไม่อะไร
เยอะๆจะได้อารมณ์ดี
ก็ได้อารมณ์ดี
แม่จะ แล้วให้แม่เชื่อฟังลูก
โอ้เดี๋ยวเนี่ยแม่จะเอาแผ่นเนี้ยมาให้พี่แกะให้พี่ๆดูก่อน
แม่
มา
ขอให้แม่เชื่อฟังลูกหลังจะกิน
นะคะ
เย้
ขอให้แม่กินอีกเยอะๆจะได้
ช็อกโกแลต dark แบบเนี้ยมันคือทั้ง
Healthy healthy
นี่นะครับเดี๋ยวต้นกล้ากินให้ดู
ขมทั้งก็เปรี้ยว แต่ถ้าเราเก็บไปนานๆสักแบบอีกสักเดือนนึงนะ ความขมและความเปรี้ยวมันจะค่อยๆลดลง แล้วมันเก็บได้นานเป็นปีเลยนะคะ คล้ายๆบ่มไวน์เนาะ เด็กๆเด็กอย่างนี้ยังกินได้เลยอ่ะ พอได้เนาะพอไหวเนาะไม่ได้แย่มากใช่ไหมลูก โอเคต้นกล้ากินได้อะผ่าน
ฟ้าใสอยากให้แม่สุขภาพดี
ขมหน่อยๆครับ
ขมหน่อยๆอ่ะเดี๋ยวเรามาแกะดูกันมาแกะดูกัน
กินเลย
กลางๆ
ใครไม่มีแม่พิมพ์อ่ะก็ใช้เป็นแม่พิมพ์ไอ้นี้ก็ได้เนาะอะไรนะ แม่พิมพ์น้ำแข็งที่มันเป็นซิลิโคนค่ะ เก็บใส่ตู้เย็นใช่ค่ะ
หรือว่า
เอาไปใส่ตู้เย็นค่ะพอใส่พิมพ์เสร็จปุ๊บเราเอาไปใส่ตู้เย็นช่องที่มันแบบไม่ต้องเย็นมากนะคะที่
หรือจะเอาแบบกระดาษที่แบบ
ห่อ
ห่อมาใช่ไหมครับวางไว้อย่างนี้นะแล้ว
แม่เพิ่งบอกว่าใคร
แล้วเราก็ห่อ
ก็เทช็อกโกแลตลงไปเลยนะครับแล้วก็ใส่ในตู้เย็นให้มันแข็งเลยครับ
ได้เป็นลูกใช่ไหม อุ้ยฟ้าใสจะเป็นเม็ด
ได้
ฟ้าใสได้เม็ดแล้ว
แม่อยากแกะให้ดูโชว์แล้ว นี่คือแบบ 100%เลยนะ
เฮ้ย ก่อน
เนี่ยแปะแกะให้พี่ๆดู
ใครอยากกินเม็ดอร่อยนะ
หล่นลงมาแบบนี้เลยอะตื่นเต้น
สวยมากเลยอ่ะ
สวยมากเลยใช่ แม่พิมพ์อันนี้มันเป็นแบบอ่ะโชว์ก่อน เฮ้ยล้างมือกันหรือยัง
ล้างแล้ว
เอ้ยไม่ล้างไม่ล้างมือ
น้องล้างแล้ว
เรามีดาร์คช็อกโกแลตทำเองได้ไง
แม่หนูทำลูกให้แม่กินแม่จะได้สุขภาพแข็งแรง
พอแล้วไหมคะ แม่กินก่อนนอนมันมีพลังงานแม่ก็อด
นี่หนูทำให้พ่อด้วย
fasting เด็กเสร็จแล้วเราก็
เหมือนกาแฟเลยอ่ะ
เก็บใส่ตู้เย็นเอาไว้นะคะ เนี่ย
เฮ้ยแกทุบออกมาอย่างนี้เลยอ่ะ
จะกินแบบนี้เลยก็ได้นะคะ หรือว่าจะบีนะคะ เอาไปละลาย ให้มันร้อนอ่ะ แล้วละลายกับนมอ่ะ มันก็กลายเป็นเครื่องดื่มช็อกโกแลตสด
นี่นะครับเรียกว่าโคโค่นิบนะครับ
พอเป็นแบบนี้เรียกว่าโกโก้ก็ดิบเก็บไว้นานๆแล้วมันไม่ขมแฮะ โอเคมันรสชาติดีขึ้นนะคะ
อร่อยอ่ะ อร่อยมากเลยครับ
อร่อยเด็กก็กินได้ดีใจจังเลย เด็กๆจะได้มีของมีประโยชน์กินนะ พี่ๆดูนะ เนี่ย
จะออกเปล่า
เขาบอกว่า กินวันละ
มา
อ่ะ เบา เขาบอกว่าถ้ามันดีอ่ะ มันจะหลุดออกมาจากบล็อกเองเลย
ก็แป
เราอาจจะมาตั้งไว้นาน
ลว่าอันนี้ไม่ค่อยดีแต่อันนี้ดีมาก
ดีสิ มันอันเดียวกัน มันรสเดียวกัน มันไม่หล่นออกมา หรือมันละลาย
โอ้โอ
ขอบมันละลาย
เอาไปแช่ตู้เย็น
ไม่ เดี๋ยวสิ เนี่ยแหละก็จะแบบว่าให้พี่ๆเขาเห็นว่าแบบว่าเฮ้ยเราทำช็อกโกแลตแท่งบล็อกแบบนี้ก็มีขายนะคะ
เอาช้อนตักออกมาเลย
ในอินเทอร์เน็ตลอง search ดูว่าแม่พิมพ์ช็อกโกแลต
ทุบเลยทุบเลยทุบ
โอ้ย
อย่างนี้เลย
มันไม่ยอมออกอ่ะอะไรนะคะ สวัสดีค่ะทันไลฟ์โอเค
หยุดก่อนหยุดก่อนเดี๋ยวก็ทำ
เราแกะช็อกโกแลตกันค่ะเนี่ยอันนี้เอาผลงานนี้อ่ะ
ให้ดูก่อน
เฮ้ย ออกไหม ออกแล้ว ข้างๆมันเหลวจริงๆด้วยอ่ะมันก็เลยออกยาก
เห็นไหมกล้าทำได้ กล้าทำได้
ถ้ามันแบบแกะตอนที่เพิ่งเอาออกมาจากตู้เย็นใหม่
หนูไปเสิร์ฟให้พ่อก่อนนะ
ค่ะ
โอเค
พ่อดูอยู่แน่เลย
ค่ะ เสร็จแล้วถ้าเราแกะออกแบบเอาแกะออกจากแม่พิมพ์ตอนที่แบบ ออกมาจากตู้เย็นใหม่ๆอะค่ะมันจะหลุดง่ายกว่านี้นะคะเราได้ดาร์คช็อกโกแลตทำเองเรียบร้อยนะคะแล้วก็
นี่คนนี้ทำเลย
เก็บได้แล้วเราก็เก็บใส่ตู้เย็นเอาไว้นี่
ไม่ควรจะทำแบบนี้เพราะมันจะติดกัน
แม่พ่อบอกว่าอร่อยอี healthy เขาอยากได้อีก
ทำไมอ่ะไม่ติดถ้าเราแช่ตู้เย็นเอาไว้แข็งๆ
แม่
เขา
เนี่ย
ใส่ผิดด้าน
อยากได้อีกเขาอยากได้อีก
ใครจะเก็บกวาด โอเคเดี๋ยวลาท่านผู้ชมก่อน
ต้องทำ ด้านนี้
สวัสดีท่านผู้ชมก่อน
ถ้าจะเก็บด้วยกันต้องใช้ด้านนี้
เนี่ย โอเคค่ะนะคิดว่าน่าจะทำกันได้แล้วนะคะก็สั่งได้เมล็ดโกโก้ครึ่งกิโล200เท่านั้นเองถ้าไปซื้อเขากินนะดาร์คช็อกโกแลตแผ่ไอสักชิ้นหนึ่งเนี้ยแบบก็200กว่าบาทแล้วอะแต่อันเนี้ยมันทำมาจากแบบ
ครับ
นิดเดียวเองอะแล้วเราทำเองนะคะมันดีตรงที่ว่าไม่ได้ผ่านการปรุงแต่งอะไรเลยไม่ได้เติมน้ำตาลไม่ได้เติมด่างไม่เติมอะไรเลยนี่
ดาร์ค
ทุกคน
คือแบบ
ช็อกโกแลต
ดูดิ
เป็นดาร์ค
100%
ฟ้าใส
ช็อกโกแลต
จะหายาก
lucky มากได้อีกแล้ว
แล้วก็เป็นกิจกรรมในครัวเรือนได้ด้วยนะแบบว่ามานั่งกระเทาะเปลือกช็อกโกแลต
ฟ้า ใสได้อีกแล้วอย่า ฟ้าใสได้เม็ดอีกแล้วใช่ไหมแม่
เนี่ย ใช่เพราะว่าใส่แกะได้เป็นเม็ดสวยๆนะคะเราก็จะเอาใส่ขวดโหลและแก้วเล็กๆอย่างนี้นะคะเอาไปให้คุณเน่เนาะเอาไปให้คุณย่านะคะให้ผู้สูงอายุที่บ้านกินให้ท่านอารมณ์ดีแล้วก็บำรุงสมองนะคะกินวันละ
แค่นี้
3-4 เม็ดนะเขาบอกว่าจะห่างไกลจากอัลไซเมอร์ด้วยนะคะแล้วก็อารมณ์ดี
ได้สองอันเลย
<laughs> โอเคแล้วเสร็จแล้วนะมืออ่ะจะหอมช็อกโกแลตเนาะตอนที่เราทำแบบทำช็อกโกแลตนี่คือแบบมือหอมเดี๋ยวเราจะ
ใช่ครับ
มาโพสต์ลิงก์เมื่อวานนี้นะคะ กระปุกเท่าไหร่อะคะอันนี้เราเอากระปุกข้าวตังมาใส่เอง
สามอัน
จริงๆมันเป็น
ได้สามอันแล้ว
ถุงละครึ่งกิโลค่ะ200 บาท
โอเคดูสามอันเลย
แต่ถ้าซื้อ2 ถุง1กิโลก็350นะคะลดลงไป50บาทซื้อไปเลยโลนึงสนุกค่ะแล้วเสร็จแล้วเอามาทุบๆแบบนี้แล้วก็เอาไปใส่เครื่องปั่นนะแล้วมันออกมาเป็นแบบนี้สนุกมากๆเลยปั่นเป็นผงพร้อมเปลือกชงดื่มได้ ชงไม่ได้เพราะว่ามันยังมีปริมาณแฟตเยอะปริมาณไขมันเยอะมันจะไม่ละลายเราต้
ฟ้าใสมีเยอะมาก
องแยกเปลือกออกค่ะถ้าเกิดว่าอยากจะชงอ่ะแยกเปลือกออกแล้วเสร็จแล้วให้ปั่นแบบว่าให้ละเอียดเป็นซอสของเหลวอะค่ะแล้วก็เป็นแบบเนี้ยแล้วเสร็จแล้วค่อยบีบแล้วเอาไปละลายกับนมแบบนั้นน่ะถึงจะละลายเนาะลองคิดดูว่าถ้าเขายังมีเปลือกแบบเนี้ย
นมแบบไหน
ไม่ละลายมันก็จะแบบเป็นผงๆเมื่อวานนี้มีชงให้ดูด้วยนะคะเดี๋ยวลองไปดูคลิปเมื่อวานเดี๋ยวมาแปะลิงก์ให้ค่ะโอ้โห
แม่ไม่ชมเลยเหรอ แม่ ได้ติดกันเลย
อ่ะพี่ๆชมหน่อยพี่ๆชมฟ้าใสหน่อยหูฟ้าใสใช้สมาธิในการแกะนะมือเบาเนี่ยแล้วเดี๋ยวเปลือกเนี่ย
ฟ้าใสได้ติดกันเลย หนูจะหาอันที่แก่แล้วหน่อยนึงแล้วหนูก็จะทุบ
นี่คือเขาคั่วมาดีมากเลยนะถ้าเกิดว่าคั่วดีๆอะค่ะแค่เอามือบิดเปาะอย่างเงี้ยนะคะมันจะแบบพอดีแล้วมันจะหลุดออกมาได้เป็นเม็ดสวยๆแล้วก็เก็บ
perfect แม่ดู
โอ้โหฟ้าใสเกะได้อีกแล้วมือหอมเลยโอเคถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะสั่งได้ต้นกล้าฟ้าใสนะทั้งหมดล็อตหนึ่งนี่คือต้องรอ2อาทิตย์เลยนะคะแล้วก็เดี๋ยววันที่7นะคะพฤษภาคมเราจะมี
เดี๋ยวได้ ได้อีกแล้ว
ไปออกบูธที่
ได้ติดกันอีกแล้ว
Whispering Cafe นะคะที่นครปฐมด้วยงานหมักนะคะโอเค
พัง อันหนึ่งพังให้พ่อกินดีกว่า
เห็นมีขายเป็นผงชงดื่มที่เขามีขายเป็นผงอันนั้นน่ะคือเขาต้องไปสกัดเอาส่วนที่เป็นไขมันออก คือเวลาที่เอาไปละลายนึกออกไหมอะไรที่มันเป็นไขมันไปละลายในน้ำเรานึกถึงน้ำมันไปใส่ในน้ำมันจะไม่ละลายเข้ากันเนาะมันต้องเป็นแบบ เอาไขมันออกเหลือแต่ผงที่มันละเอียดมากๆอย่างนั้นนะคะแล้วมันถึงจะแขวนลอยอยู่ในน้ำอันนั้นคือผ่าน process ผ่านกรรมวิธีเนาะแต่ว่าพลังงานมันก็จะลดลงข้อดีก็คือว่ามันไม่มี fat ไงมันก็ได้ประโยชน์เหมือนกันนะคะแต่มันจะผ่าน process เยอะแต่อันนี้คือแบบ
ใส่ได้เยอะไหมล่ะ
สดๆไม่ผ่าน process เลยนะคะแล้วก็ผงโกโก้แบบนั้นบางทีเขาจะมีแบบที่เอาไปทำให้มันเป็นด่างเพื่อที่ให้มันหายเปรี้ยวแต่อันนี้มันจะยังมีความเปรี้ยวอยู่นิดๆนะคะมันเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่า
เฮ้ยมือหอมอ่ะล้
มันผ่านขบวนการหมักไงอะไรก็ตาม
างมือแล้วยังมือหอมอยู่เลยครับ
ที่มีจุลินทรีย์ที่ดีมาเกี่ยวข้องอ่ะมันคือ superfood แบบสุดยอดที่แบบ ที่จุลินเป็นสิ่งที่เราควรกินหรือออกมาแล้วอันเนี้ยมันทั้งเกิดจาก
แล้วเขาบอกอะไรหน่อย
ขบวนการหมัก แล้วยังได้กินเปลือกแล้วยังได้กินคือตัวมันเนี่ยมันมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงแล้วยังมีไฟเบอร์สูงอ่ะมีแบบ
ลองชิมเปลือกดีกว่า
มีสารอาหารอยู่ในนี้แน่นๆอ่ะยิ่งมีแล้วมันมีธาตุเหล็กในตัวมันเป็นถั่วที่มีธาตุเหล็กปกติไอ้พวกเนี้ยสู้ไม่ได้อุ้ยฟ้าใสแกะใหญ่เลยค่ะทุกคนดูเขาแกะน่ารักโอเคนะคะดาวอยากจะแบบ
เปลือกกินได้จริงอ่ะ
ชวนทุกคนกินได้จริงเอาบอกว่าอะไร
แล้วเขาบอกอะไรหน่อย
บอกดังๆก็ได้
มือกลิ่นหอมมาก
มือกลิ่นหอมโอเค
ไม่มันกลิ่นแบบหอมมากล้างมือแล้วมันแบบกลิ่นยังอยู่เลยอ่ะ
แกะแล้วมือหอมชอบมากเลย เนี่ยเราก็ชอบแล้วมือแบบกลิ่นติดช็อกโกแลตสดชื่นมากเลยค่ะแล้วเปลือกอันเนี้ยแกะแล้วอ่ะไม่ทิ้งเอาไปใส่รวบรวมเอาไว้นะคะ เอาน้ำร้อนใส่ชงเป็นชาสมุนไพรเป็นชาช็อกโกแลตหอมๆได้อีกด้วยแล้วก็ได้ประโยชน์อีกนะคะเดี๋ยวพูดถึงประโยชน์ใครเคยได้ยินคาเทชินไหมที่อยู่ในชาเขียวอะค่ะในนี้ก็มีนะคะแต่เขามี4เท่ามากกว่า เพราะฉะนั้นนี่แบบ นอกจากคาเทชินแล้วเขายังมีทีโอโบมีนในตัวซึ่งทีโอโบมีนเนี้ยมันบำรุงสมองทำให้เรามีสมาธิน่ากินปะและยังต้านเซลล์มะเร็งนอกจากเนี้ยเขามีฟลาโวนอยด์นี่คือแบบสุดยอดของสารต้านอนุมูลอิสระถ้าเอามาให้คะแนนอะ ranking ว่ามันต้านอนุมูลได้แค่ไหนอะมันคือแรงต้านมันคือแบบติดอันดับ top three เลยนะ top three top five ของบรรดาอาหารในโลก
สนุก ดีอ่ะแม่สนุกมาก สนุกมากหนูหยุดไม่ได้เลยอ่ะ
ว่าแล้วกิน หยิบมากิน <laughs> ดีเลยหยิบมากินได้ทำยัง
แม่ สนุก
สนุกมากเลยทุกคนโอเค
แม่สนุกมากหนูทำไม่ได้เลยหนูหยุดไม่ได้เลย
หยุดทำไม่ได้เลยฟ้าใสหยุดทำไม่ได้เลยฟ้าใสสนุกมากโอเค แล้วใครจะเก็บใครจะช่วยคุณแม่เก็บ
ฟ้าใสเนี่ย
เปลี่ยนก่อนชงชาต้องตากแดดเปลือกใช่ไหมคะไม่ต้องตากแล้วค่ะอันนี้เดี๋ยวเราใครยังอยู่ก็ฟังกันนะคะขบวนการทำอ่ะ คือเขาแกะเอาผลสดเอาเมล็ดนะจากผลสดออกมาแล้วเอาเมล็ดอ่ะไปหมักพอหมักเสร็จปุ๊บเขาเอาไปตากแห้งพอแห้งเสร็จปุ๊บเขาเอาไปคั่วนี่ก็แล้วเสร็จแล้วจะมาเป็นแบบนี้ค่ะคั่วอันนี้คือคั่วแล้วตากแห้งมาแล้วนะคะผ่านความร้อนมาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยกินได้เลยสุกแล้วนะคะแล้วก็ ไร่เนี้ยเขาเป็นไร่ที่ปลูกแบบอินทรีย์ไม่ใช้สารเคมีเพราะฉะนั้นเนี่ยคือเราก็จะสบายใจที่แบบให้ลูกกิน เปลือกกินเองอย่างเงี้ยโอเคสบายใจได้เลือกมาแล้วอย่างดีนะคะแล้วก็คนที่ทำอ่ะเขาแบบไปเรียนการทำการหมักโกโก้ทำอะไรมาแบบจริงจังมากซื้อเครื่องโม่อะไรมาอย่างนี้เลยอ่ะก็เลยมั่นใจเก็บ
จำได้ปะเมื่อที่เราต้องแกะโกโก้ ตอนที่เป็นเล็กๆออกมาเป็นลูกอะ
จำได้เนาะใครเคยดูคลิปน้องฟ้าใสเนาะตอนนั้นที่เราแกะโกโก้กันเก็บได้นานเป็นปีเลยค่ะละลายน้ำเปล่าดื่ม จริงๆแล้วละลายน้ำเปล่ามันจะไม่ค่อยละลายนะทุกคน
แม่ เอาโกโก้อีกได้ปะหนูอยากเจาะเจาะเจาะอีก
พอละพอละพอก่อน <laughs> พี่ถามเนี่ยพี่มีคนถามพี่มีคำถามเนี่ยพี่เอมี่เนี่ยพี่เอมี่ถามว่า ตัวเองกฎการละลายอ่ะของที่มันน้ำกับ
แม่
ไขมันมันจะไม่ละลายหากัน
ได้เม็ดเต็มกี่อัน
แต่ที่มันเรามองเห็นเหมือนมันละลายเพราะว่ามันเล็กมากมันปั่นเป็นผงที่มันเล็กมากๆแล้วคือมันก็เลยแขวนลอยอยู่แบบนั้นนะคะถ้าเราปั่นเอง มันจะเหมือนกับมีเมื่อวานเนี้ยที่มีทำ
แม่ ได้เม็ดเต็มสู้ดูได้ปะ
ถ้าใช้น้ำเปล่าอ่ะมันจะไม่ค่อยดีแต่ว่าถ้าใช้นม
แม่มีเม็ดเต็มกี่อันหรอคะ
มีเม็ดเต็มหลายอันเลยค่ะถ้าใช้นมที่แบบเป็นนมพืชหรือว่านมวัวก็ได้อันนั้นอ่ะจะละลายได้ดีกว่านะคะเพราะว่ามันมีความมีไขมันนิดนึงอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไหนอะ ไหนคือเม็ดเต็มของแม่ เม็ดเต็มของแม่อยู่ไหน แม่เม็ดเต็มของแม่อยู่ไหนอะ
เม็ดเต็มของแม่ไม่รู้อยู่ไหนอ่ะหนูเก็บใช่ไหมล่ะนี่ไงฟ้าใสอยู่ในตัว
ไม่หนูอันนี้หนูแกะมา
แม่ยังไม่ได้แกะเลยค่ะสักเม็ดหนึ่งพี่สนใจกันใหญ่เลยเนี่ยขายของเร็วเพิ่งสั่งในเซ็ตธัญพืชก็มีนะคะมีครึ่งกิโล
แม่ขอของเล็กๆหน่อยหนูจะให้แม่
ไปหาขวด ไปหาขวดมาใส่ให้เน่เดี๋ยวคุณแม่ไปหาให้ <laughs> เนี่ยเราก็จะมีกิจกรรมนะคะเป็นกุศโลบายนะเราซื้อไปแล้วเราก็ให้เด็กๆเขาช่วยกันแกะนะคะ
แม่ไปหาให้นะแม่ควรจะกินประมาณวันหนึ่งเม็ดหนึ่ง
3 เม็ด
แล้วหนูต้องแกะอีกเยอะเลยใช่ไหม
ใช่กินวันละ3เม็ดถ้ากินเยอะกว่านี้ก็ได้แต่ว่าก็คือมันก็มีพลังงานเนาะมันก็เปลืองโอเคถ้าสนใจนะคะก็ inbox มาสั่งได้นะน้องเขาจะตอบถึง3 ทุ่มนะคะเดี๋ยวเขาจะทยอยตอบนะคะ Inbox มาสั่งครึ่งกิโล200 บาทนะคะ ไม่รวมส่งค่าส่ง50 บาทเนาะมีวิธีกินได้เยอะแยะมากมายเลยเนี่ย แล้วเวลาที่มันเป็นโกโก้ nib ออร์แกนิกทุกคนเคยซื้อใช่ไหมเวลาที่แบบไปเลมอนฟาร์มหรือตามแบบ ตามร้านที่มันขาย superfood อะแพงมากใช่ปะแค่กระปุกนิดนึงก็200แล้ว
แม่หนูได้อีกอันหนึ่งแล้ว
แต่อันนี้คือ200คือแบบได้ครึ่งกิโลเราแค่ไปแกะเองแล้วเราได้เอาเปลือกไปใช้ต่อได้อะทุกคนมัน ไม่มีที่ไหนเนาะที่แบบจะมาบอกแบบนี้นะแล้วดาวอยากได้เองแล้วทีเนี้ยใครจะไปขายทีเล็กเนี่ยว่าเราก็ซื้อมาเยอะๆแล้วเราก็มาแบบแบ่งกันแบบนี้นะคะ เราก็มาแชร์เรามาแบ่งปันกันเป็น community ที่แบบว่าเนาะเราก็ไม่อยากขายแต่แบบอาหารเนาะเราก็อยากจะแบบแนะนำเวลาเราเรียนอะไรมาก็อยากจะมาแนะนำเพราะฉะนั้นเนี่ยดูดิ เรายังดัดแปลงทำอะไรได้อีกเยอะแยะเลยสมมติว่า
แม่ประมาณนี้ได้แก้วหนึ่งปะ
ลองคิดดูว่าเอาผลไม้มาจุ่มนะคะเมื่อไหร่จะเซ็ตโกโก้ที่ไม่มีถั่วเป็นยังไงอะ
แม่เปลือกประมาณนี้ได้แก้วหนึ่งปะ ประมาณนี้ได้แก้วหนึ่งปะ
ได้ค่ะ
เปลือกอะเยอะเลยแม่เห็นปะ
มีนะคะ มีแบบขายเปล่าๆแยกเป็นแบบนี้ขายถุงครึ่งกิโลมีอันนี้เราไปหากระปุกมาใส่เองนะคะเก็บเอาไว้ มีขายแยกนะคะ
แม่หนูได้อีกอันหนึ่งหนูแค่ทำแบบนี้
โอเค ฟ้าใสแม่อยากได้ชุด ธัญพืช ไม่เป็นไรค่ะโพละโอเคละเดี๋ยวเรามาแปะให้ดีกว่าว่าลิงก์เมื่อวานเนี่ยที่ชงเครื่องดื่มทำอะไรได้
ไหน ไหนอ่ะ หยุดปิดได้ไหมเนี่ยหยุดปิดได้ปะ
หนูหยุดทำไม่ได้เลยใช่ไหมคะโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวจะเอาเด็กไปนอนแล้วพรุ่งนี้เขาไปโรงเรียนโอเคถ้าใครมีคำถามอะไรนะคะก็ฝากเอาไว้ได้นะคะเดี๋ยวเราจะมาแปะวิธีทำเอาไว้ให้อีกทีหนึ่งโอเคทุกคน เครื่องปั่นที่ซื้อเอามาปั่นโกโก้ได้หรือเปล่าปั่นไม่ได้ค่ะมันไม่ละเอียดต้องใช้เครื่องปั่นที่มีรอบสูง
แม่อันนี้ปั่นโกโก้ได้ปะ
แล้วจะต้องใช้ความร้อน หนูทำอะไรอะ
ให้แม่กินไงของหมดเนี่ย
โอเคพอแล้วลูกพอแล้วลูกพอละพอละ
หนูหาเม็ดดีๆให้แม่อ่ะ
มันเล็กไปมันต้องเป็นเครื่องปั่นแบบใหญ่ขึ้นมาหน่อยอ่ะปั่นพวกปั่นของแห้งอ่ะนึกออกปะคะของไอ้พวกปั่นน้ำพริกอ่ะอันนั้นอ่ะปั่นได้เราให้มันเหมือนเวลาปั่นแล้วมันมีความร้อนช่วยหน่อยนึงนะเราใช้ smart blender ที่มันมีพลังเยอะอะค่ะของโจยังทำทั้งนมพืชทำทั้งปั่นสมุนไพรแห้งได้ค่ะ อันนั้นอะ คุ้มมากเลยก็ถ้าไปสั่งซื้อแล้วบอกว่าบอกโค้ดต้นกล้าฟ้าใสเขาแถมเพิ่มอีก300 บาทนะคะสวัสดีค่ะไล่บูชิตากิมจิมีโปรโมชั่นไหมกิมจิต้องถามแอดมินช่วงนี้มีโปรโมชั่นกิมจิหรือเปล่านะคะมีจัดเซตอยู่นะ 1,000 บาทอะเซตที่เอาไว้เซตกักตัวเอาไว้เยี่ยมคนเป็นโควิดหรือว่าเอาไว้กินเองตอนกักตัวเสริมภูมิคุ้มกันจะ มีกิมจิมี ตีผลาแล้วก็มีสำรองขิงนะคะอันนี้ดีมากๆโอเค ทุกคนไปแล้วกู๊ดไนท์สวัสดีค่ะเดี๋ยววันนี้ต้องอารมณ์ดีแม่จะไม่ดุเวลาที่แบบเอาลูกนอนดึกใช่ปะโอเคบ๊ายบายสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แม่